อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลลาห์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนศูนย์ผลิตสื่อเพื่อการศึกษาและเผยแผ่อิสลามอัลฮิกมะห์ Learning Center ขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่เพื่อให้อาหารอารมณ์ปัญญาและศรัทธาของเรานะครับด้วยสองผลงานสร้างสรรค์ครับหนึ่งเก็บบทเรียนชีวิตจากเพลงนชีดสากลรวมเพลงสากลและเพลงที่เขียนเองร้องเองหกสิบแปดเพลงนชีดนะครับ สองเก็บเรื่องมาเล่าขานเพื่อลูกหลานมุสลิมรวมเรื่องเล่าทรงคุณค่าหนึ่งร้อยเรื่องสำหรับฟังที่บ้านในรถในระหว่างเดินทางในงานแต่งงานงานกุศลงานมัสยิดสำนักงานและอื่นๆลองฟังตัวอย่างนะครับ
สัญญาณเหล่านี้แจ่มชัดยิ่งนักเพียงแค่เปิดตาของคุณออกมาเราก็มั่นใจได้ว่าคุณจะต้องพบกับแสงสว่างแห่งทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนครับอัลลอฮิอัลลอฮ์เกียกะโร
अल्लाह ही अल्लाह किया करो, दुख न किसी को दिया करो, जो दुनिया का मालिक है नाम उसी का लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह। Just like a sun.
กับบทเพลงนาชีดชื่อว่าใครสร้าง
มองไปยังพื้นดินกว้างขวางยาวไกลมองไปยังฟากฟ้าสูงสง่ากว้างใหญ่มองไปยังดวงอาทิตย์ที่สาดแสงแรงไกลมองไปยังดวงเดือนที่มันคอยเคลื่อนลอยตามซุบฮานัลลอฮ์
เรื่องที่สิบเก้ามันยังโกรธเราอยู่มีเรื่องเล่ากันว่ามีชายสองคนเป็นพี่น้องกันคนพี่อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วอีกคนหนึ่งเป็นน้องอายุหกสิบห้าปี
พี่เรากราบไหว้บูชาไฟนี้มาเป็นเวลานานเท่าไหร่แล้วทำไมล่ะ
พี่ชายถาม
ข้าสงสัยเหลือเกินว่าไฟที่เราเฝ้าเคารพบูชามาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วเนี่ยมันจะเผาเราหรือเปล่านะ นั่นนะสิข้าเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันเป็นพระเจ้าจริงหรือพระเจ้าปลอมกันแน่
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับหลังจากที่คลิปโปรโมทรายการออกไปนี่พี่น้องถามผมว่ามันคืออะไร วันนี้จะมาชี้แจงให้พี่น้องได้เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับโปรโมทชิ้นนี้งานชิ้นนี้คืองานไฟล์เสียงนะครับไฟล์เสียงนะครับซึ่งมีสองเรื่องก็คือหนึ่งเก็บบทเรียนชีวิตจากเพลงนาชีสากล นะครับผมมีเพลงของไมเฮดเซนนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ไพเราะของเขาเนี่ยรวมแล้วทั้งหมดยี่สิบกว่าเพลงนะครับแต่เราฟังเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยทำเป็นภาษาไทยให้ก็เลยมีคำแปลให้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเพลงของมันซูรคอนก็คือผมนี่แหละร้องเองนะครับแล้วก็เป็นเพลงภาษาไทยรวมทั้งสองชุดนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีมันมีอัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสองไมเซนหนึ่งไมเซนสองมันซูรหนึ่งมันซูรสองรวมเป็นสี่อัลบั้มรวมเข้าเป็นชุดที่หนึ่งเรียกว่าเก็บบทเรียนชีวิตจากเพลงนาชีดสากลใช้เวลาทั้งหมดประมาณห้าชั่วโมงครับ ประมาณห้าชั่วโมง นะครับอัลบั้มนี้ต่อมาครับอีกชุดหนึ่งก็เป็นชุดเกี่ยวกับเก็บเรื่องมาเล่าขานเพื่อลูกหลานมุสลิมเป็นการนำเรื่องเล่านะครับเป็นการนำนิทานเป็นการนำประวัติศาสตร์นะครับมาทำเป็นคล้ายๆกับเป็นบทละครเป็นเรื่องเล่าสั้นๆนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยประมาณทั้งหมดร้อยเรื่องนะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับก็เกือบห้าชั่วโมงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในชุดนี้ไฟเสียงชุดนี้ถ้าเกิดว่าเปิดหมดทั้งชุดมันก็จะประมาณเก้าชั่วโมงอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอันนี้คือคำตอบของคำถามที่พี่น้องถามว่ามันคืออะไรครับ คำถามที่สองพี่น้องถามว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการทำงานชิ้นนี้ตอบสามคำตอบนะครับหนึ่งผมมีแรงบันดาลใจว่าเวลาเราขับรถไปไหนผมเองขับรถไปไหนพี่น้องขับรถไปไหนในรถเราฟังอะไรกันถ้าเคร่งๆหน่อยฟังอัลกุรอานฟังบรรยายแต่ไม่มีการผ่อนคลายบ้างเลยครับเพราะฉะนั้นเวลาผ่อนคลายเราฟังอะไรอ่าบางคนก็ฟังเพลงทั่วไปเพลงสากลเพลงฝรั่งซึ่งต้องยอมรับว่ามันบาปนะครับเนื่องจากมีเนื้อหาสาระที่ว่าในเรื่องที่มันบาปดนตรงดนตรีมั่งอะไรมั่งเพราะนั้นมีอะไรเข้ามาทดแทนบ้างเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเราจะมีสักชิ้นหนึ่งที่มาทดแทนเรื่องราวเหล่านี้เป็นการผ่อนคลายนะครับไม่ใช่เครียดนะครับเป็นการผ่อนคลายที่จะทำอะไรผมก็เลยนึกนึกกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมาก็คือหนึ่งน่าจะมีเพลงในชีตนะที่เป็นมาชีตโดยที่ไม่มีดนตรีนะครับเป็นอะแคปเปลล่าในชีตที่เป็นการประสานเสียง นะครับคัดมาของมาฮิเซนเป็นอะแคปเปลล่าหมดของมันโซดไม่มีดนตรีอยู่แล้วก็รวมรวมกันนะครับและก็เป็นเรื่องเล่านะครับเก็บเรื่องมาเล่าขานเพื่อลูกหลานมุสลิมเนี่ยก็เป็นอีกอีก สี่ห้า ชั่วโมงที่จะได้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องนิทานเป็นเรื่องคล้ายๆกับนิทานเป็นเรื่องเล่านะครับผมว่าน่าจะผ่อนคลายได้ในการที่เราขับรถไปไหนมาไหนเพราะว่าผมบรรจุไว้ทั้งหมดประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเพราะนั้นถ้าหากว่าเราเดินทางสามชั่วโมงนี่ชิวๆครับนะครับเราสามารถที่จะฟังเรื่องราวเหล่านี้ได้ทั้งผ่อนคลายทั้งได้รับสาระด้วยนี่คือสิ่งที่ผมคิดในรถเราฟังอะไรในสำนักงานนะครับในสหกรณ์ต่างๆที่มันมีอยู่สหกรณ์อิสลามนะครับบางทีเราก็ต้องเปิดเสียงคลอใช้ผมถามว่าแล้วเราเปิดเสียงอะไรคลอนะครับผมก็มีตัวนี้ไว้ช่วยได้นะครับในงานมัสยิดเวลาเราจัดงานมัสยิดในระหว่างวันก่อนที่จะถึงเวลาค่ำเวลาเราจัดกิจกรรมกลางวันที่เรามีการเตรียมงานเราฟังอะไรกันนะครับแต่ถ้ามีงานตัวนี้เข้าไปจะแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงเนี่ยมันจะได้ยินเสียงที่มีสาระและมีประโยชน์ด้วยนะครับ และก็ในงานต่างๆงานแต่งงานเราเปิดอะไรนะครับแน่นอนครับเปิดเพลงทั่วไปมันก็บาปนะครับเพราะนั้นเราก็หาเพลงในชีตหรือว่าเรื่องเล่าคืออย่าให้อย่าให้มันเงียบในงานพี่น้องสังเกตไหมเพราะนั้นผมก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาครับในบ้านด้วยก่อนนอนนะครับ บางทีก็ฟังแล้วก็ ฟังเย็นมีเพลงในชีตสรุปเนื้อหาดีๆก่อนนอนนะครับก็ก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับใช้ในกิจกรรมเหล่านี้เพราะฉะนั้นคิดว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าในรถจริงๆแล้วเนี่ยในรถของเรานี่หนึ่งจะต้องไม่บาปนะครับเราพยายามฟังในสิ่งที่มันมันไม่บาปประการที่สองก็คือมันจะต้องจบตอบโจทย์ด้วยด้วยว่าลูกของเราอยู่ในรถเพราะนั้นจะทำยังไงให้ลูกของเราไม่ฟังในสิ่งที่ต้องห้ามผมก็เลยทำงานชิ้นนี้ไฟล์เสียงนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องนะครับนี่คือแรงบันดาลใจข้อที่หนึ่งนะครับเหตุผลที่ข้อที่สองทำไมที่ผมต้องทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นว่ามีมากมายสินค้าตอนนี้ที่ออกทางโลกออนไลน์นี้นะครับที่ขายกันทางโลกออนไลน์มันมีเยอะแยะมากมายมันมีอาหารทั้งอาหารหลักอาหารเสริมมีเครื่องสำอางมียารักษาโรคมีเสื้อผ้ามีเครื่องแต่งกายมีกระเป๋ามีรองเท้ามีนู่นนี่นั่นอุปกรณ์ใช้งานต่างๆนะครับผมก็เลยคิดว่า แล้วมันไม่มีอาหารสำหรับอารมณ์บ้างเลยหรือจริงๆแล้วอิสลามก็ไม่ได้ในเรื่องของความสุขความสนุกอิสลามก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ใช่ว่าพออารมณ์แล้วมันจะต้องเป็นเรื่องที่ไร้สาระเสมอไปมันจะต้องเป็นเรื่องที่บาปเสมอไปแล้วเราจะผ่อนคลายได้มันมีหนทางที่เราจะทำได้ครับในการทำให้อารมณ์ของเรามีความรู้สึกอิ่มเอิบสบายใจมีความรู้สึกเป็นสุขนิ่งๆเย็นๆโดยที่ไม่ต้องอาศัยของที่ฮารอมได้ผมก็เลยผลิตงานชิ้นนี้ขึ้นมาหนึ่งได้ฟังเพลงในชีตที่ไม่มีเสียงดนตรีสรุปเนื้อหาดีๆให้ด้วยสองผมได้ทำเก็บเรื่องมาเล่าขานก็คือนำเรื่องดีๆเรื่องนบีบ้างเรื่องซอฮาบะห์บ้างเรื่องคนในสมัยก่อนบ้างมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะเป็นงานผ่อนคลายผมเรียกมันว่าเป็นอาหารทางด้านอารมณ์ปัญญาและในที่สุดมันจะเสริมศรัทธาของเรานี่คือแรงบันดาลใจข้อที่สองแรงบันดาลใจอันที่สามที่ผมทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาคือผมนั่งนึกว่า ในภาวะที่มันอยู่ในช่วงของโลกปัจจุบันเป็นโลกออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะใช้สื่ออะไรได้บ้างทำสื่ออะไรได้บ้างเพื่อเป็นงานดะวะห์ของเรานะครับผมก็เลยมานั่งคิดว่าเออเราเองถนัดทางด้านอะไรบ้างก็เลยมาเช็คตัวเองนะครับทุกคนก็อาจจะทำตามความถนัดของตัวเองคนที่เป็นช่างตัดผ้าก็ว่าในเรื่องของผ้าออกออนไลน์คนที่เก่งในเรื่องของการค้าขายคนที่อยู่ริมทะเลก็ออกขายอาหารทะเลผมเอง ความชำนาญเฉพาะตัวคืออะไรผมก็มานั่งทบทวนนะครับหนึ่งผมเคยเป็นดีเจนะครับจัดรายการวิทยุประมาณสิบปีนะครับที่จัดรายการวิทยุช่องนู้นช่องนี้นะครับผมเคยเป็นสองผมเคยประกวดร้องเพลงนะครับแล้วก็เป็นนักร้องของโรงเรียนด้วยสมัยหนึ่งสมัยที่เรียนมัธยมนะครับและประการที่สามก็คือผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับสอนภาษาอังกฤษมานานเพราะนั้นใช้ภาษาอังกฤษในการรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ได้ยังไงบ้างการเป็นดีเจนี่ใช้ในการทำงานเพื่อศาสนาอะไรบ้างตอนเป็นดีเจนะทำงานศาสนาแล้วล่ะนะครับก็คือเป็นรายการศาสนาแล้วล่ะแต่วันนี้วันที่ออนไลน์มาเนี่ยเราจะทำอะไรให้เป็นงานศาสนาบ้างและก็ผมเคยประกวดร้องเพลงเนี่ยจะใช้ประโยชน์อะไรกับน้ำเสียงที่พอเราพอจะร้องเพลงได้บ้างนะครับแล้วก็ผมเคยเขียนหนังสือมาประมาณสามสิบกว่าเล่ม นะครับในวันนี้หนังสือนี่คนอ่านน้อยลงเราจะทำยังไงให้งานหนังสือต่างๆที่เขียนออกไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์ทำเป็นหนังสือเสียงได้ไหมนะครับจากหนังสืออ่านเราทำเป็นเสียงให้พี่น้องฟังได้ไหมนะครับผมก็เลยประมวลทั้งหมดนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็กลายมาเป็นผลงานที่ผมนำเสนอพี่น้องนี่แหละนะครับผมใช้เสียงของผมอัดลงไปคล้ายๆกับเป็นรายการวิทยุแล้วก็มีเพลงในชีตที่เป็นภาษาอังกฤษและผมก็แปลให้เพราะผมครูสอนภาษาอังกฤษนะครับให้พี่น้องได้ฟังกันแล้วก็ผมเป็นเคยเป็นนักร้องมาก่อนเคยเป็นนักร้องโรงเรียนมาก่อนเพราะนั้นผมก็เลยมีเพลงในชีตที่เป็นของตัวเองเนี่ยร้องเข้าไปด้วยนะครับในนามของมันซุดคอนมาเฮดเซนมันซุดคอนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ผมเคยเขียนหนังสือประมาณสามสิบกว่าเล่มแล้วจะทำไงให้หนังสือที่ผมเขียนนี่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องผมมีเรื่องเล่าต่างๆนะครับวันละเรื่องคืนละเรื่องกว่าศาสนาจะมาถึงเรานะครับเรื่องขันขันกับวันเบาๆนู่นนี่นั่นที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ผมก็เลยมารวบรวมโดยใช้เสียงตัวเองในการเล่าเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามเรื่องที่สี่จนกระทั่งจบนะครับแต่ละซีรีส์มีอยู่ประมาณยี่สิบห้าเรื่องซีรีส์หนึ่ง ยี่สิบห้าเรื่องซีรีส์ที่สอง ยี่สิบห้าเรื่องซีรีส์ที่สาม ซีรีส์ที่สี่รวมแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยเรื่องนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าในสื่อออนไลน์ตอนนี้ที่ผมสามารถ ทำงานเพื่อศาสนาได้น่าจะเป็นตัวนี้ก็เลยผลิตออกมาและก็กลายเป็นงานชิ้นนี้ที่พี่น้องจะได้รับชมรับฟังกันนะครับ อยากพูดอะไรกับเพื่อนฝูงและคนที่รู้จักบ้างอ๋อพี่น้องครับ สำหรับเพื่อนฝูงและคนที่รู้จักผมอยากจะคุยกับพี่น้องว่าสมมติมันโซดขอตังค์พี่น้องสักสองร้อยพี่น้องจะให้ไหมครับ โดยโดยมันโซดบอกว่าผมมีหนี้ที่จะต้องจ่ายนะทุกคนมีหนี้ครับแต่มันโซดก็มีหนี้แต่ไม่มากนะครับแต่ว่ามันร้อนใจเนื่องจากไปเจอหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่บอกว่าแม้กระทั่งคนที่ตายชะฮีดพลีชีพในสมรภูมิเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์จริงๆแล้วเขาจะได้เข้าสวรรค์อยู่แล้วแต่เนื่องจากว่าเขามีหนี้อยู่เพราะฉะนั้นด้วยเหตุแห่งหนี้สินนี่แหละที่เขาจะต้องถูกกักตัวอยู่ก่อนไม่ได้เข้าสวรรค์ผมกลัวหะดีษนี้มากนะครับกลัวว่าตายไปแล้วเราจะมีหนี้สินค้างอยู่ทีนี้ถ้าผม ในฐานะที่เป็นคนรู้จักคนรักกันนะครับเพื่อนฝูงนี่ผมบอกว่าผมขอตังค์สองร้อยได้ไหมพี่น้องครับบางครั้งเราให้คนมากกว่านั้นเราให้พี่น้องเรามากกว่านั้นผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่ให้ผม ให้นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบที่จะเป็นมือล่างนะครับที่บอกขอขอตังค์ให้ผมสักสองร้อยไม่ชอบนะครับเรา เป็นมือบนนะดีกว่านบีบอกว่าเป็นมือที่ให้นะดีกว่านะครับหรือถ้าไม่เป็นมือบนนะครับผมอยากจะเป็นมือที่เสมอกัน คือพี่น้องจ่ายมาเป็นเงินผมจ่ายไปเป็นผลงานก็คือซื้อผลงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องสนับสนุนผลงานชิ้นนี้นะครับผมก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินส่วนนี้ไปใช้ในเรื่องราวในเรื่องของหนี้สินด้วยในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยผมคิดว่าเป็นการแลกที่คุ้มค่ามากนะครับงานชิ้นนี้ผมตั้งใจทำผมว่าเวลาที่ทำทั้งหมดถ้าประมวลแล้วนะครับในเรื่องของเพลงในชีตในเรื่องกว่าที่จะแกะออกมาเป็นภาษาไทยจากเนื้อหาที่เป็นภาษาอังกฤษเกือบยี่สิบเพลงเนี่ยนะครับยี่สิบกว่าเพลงเนี่ย แล้วก็ ออกมาเรียบเรียงแล้วก็ไปห้องเข้าห้องอัดนะครับแล้วก็บันทึกรวมมาถึงการเล่าเรื่องหนึ่งร้อยเรื่องแล้วก็ตัดต่อพร้อมด้วยใส่ซาวประกอบความพยายามพอสมควรแต่ว่าเราทุ่มเทด้วยความสุขด้วยกับความรักนะครับทั้งหมดนี้เป็นการ หาช่องทางในการทำงานเพื่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับในยุคดิจิตอลในยุคออนไลน์นะครับทำไงให้มันมีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เป็นเพื่อนฝูงนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้พี่น้องของเราได้ตอบกลับมาอีกทีนะครับใครจะช่วยเหลือใคร เป็นการแลกเปลี่ยนกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ product ที่ผมคิดขึ้นมาผมมั่นใจอินชาอัลลอฮฺตะอาลาว่ามันจะต้องมีประโยชน์และคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องเพียงแค่อัลบั้มแรกก็ผมคิดว่า น่าจะน่าจะคุ้มค่าแล้วนะครับเพราะว่าสองร้อยบาทนะครับก็ไม่แพงเกินไปนะครับตอนแรกคิดว่าจะตั้งสามร้อยแต่ไม่ตั้งครับเอาประมาณสองร้อยบาทเท่านั้นเองเพราะไม่ได้มุ่งในเรื่องของธุรกิจการค้าเป็นหลักนะครับมุ่งในเรื่องของการเผยแผ่แต่ว่าขอเป็นค่าใช้จ่ายประมาณสองร้อยบาทต่อชิ้นงานนะครับชิ้นงานหนึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือสองร้อยบาทสำหรับพี่น้องท่านใดที่ไม่มีจริงๆนะครับ inbox มาคุยกันส่วนตัวและผมพร้อมที่จะส่งไฟล์เสียงให้ฟรีนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่มีเงินนะครับสมมุติว่าอยากจะได้แต่ไม่มีเงินอาจารย์ช่วยบอกมาเลยนะครับผมพร้อมที่จะส่งให้ฟรีครับไม่มีปัญหาครับแต่ว่าใครที่สามารถช่วยได้นะครับก็อยากจะรบกวนพี่น้องนะครับช่วยซื้องานผลงานชิ้นนี้ไปนะครับเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องและก็จะเป็นการช่วยเหลือ ผมด้วยนะครับและก็ทีมงานที่อยู่ในทีมทำงานของเราด้วยนะครับในนามของศูนย์ผลิตสื่อ เพื่อการเรียนรู้และเผยแผ่อิสลามอัลฮิกมะห์ขอบคุณพี่น้องทุกคนและจะส่งคลิปนี้ไปรบกวนพี่น้องช่วยดูด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์